แล้วก็วันนี้เนี่ยผมขับรถมา1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เพื่อมาวันเกิดคนนี้นะครับ เอกสายเตาะ ไม่ใช่นะครับอันนี้ล้อเล่นนะครับ
คนละเอกพี่คนละเอก
อันนั้นอยู่ฟังเตนะครับอันนี้เอกสายไหม ต้องบอกเลยครับว่า ปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะที่มางานวันเกิดของเอกนะครับ ปีที่แล้วมาเนี่ยผมกับเอกเนี่ยตอนปีที่แล้วนี่เราสองคนเนี่ยโดนทัวร์กันมหาศาลเลยนะครับ คือจะบอกว่าทุกคนครับ ชีวิตเราเนี่ยมันมีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่เป็นพี่เป็นน้องเป็นน้องเป็นพี่เป็นเพื่อนกันเนี่ยกับผมกับเอกแล้วหลายๆคนที่อยู่ที่เนี่ยนะครับ มันจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับ วันนี้วันดีนะครับ ก็ขอให้น้องเอกเนี่ยสมหวังในทุกๆอย่างนะครับพี่เป็นตัวแทนของทนายความเนี่ยก็ไม่อยากให้เอกโดนคดีอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำคดีนะ แต่ว่าอยากให้น้องเนี่ยรอดปลอดภัยทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทั้งการเมืองและการช่วยเหลือคนนะครับ ก็ Happy Birthday ตบมือให้เอกสายไหมเลยครับ